มือว่านมาพอเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ มือว่านเจแล้วติดธุระ
ค่ะ
อ่ามาเมื่อนี้เขามากับพ่อได้ยินเสียงโคกเสียงสากเลยนะเจเนาะ
ปลงปงเปง
อ่ะสวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
นะครับมือนี้ปากซีดอยู่ด้วยเจ
โอ้ลืมฮ้อน
อ่า อากาศร้อน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อากาศร้อนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กลับมาคือได้ยินเสียงต่ำรถไถละเจ
เอาสิตำบักหุ่งที่กินใส่บักกอก
อ่าโอ้มาในแฟชั่นไหนเจเนี่ยไอ้สายเดียวไอ้สมัยคุณยายคุณย่าเนาะ
โอ้ย เบิ่ง แม่นฮ้อนแห้ง
อ่า ฮ้อนแห้งแฟชั่นโอ้เขาทาเจแฟชั่นนี่อากาศมันฮ้อนพี่น้อง
ฮะ ฮ้อนแห้งเบาเท่า
เจแล้วเลยว่าไอ้ใส่อ่าเขาเรียกว่าแฟชั่นสายเดี่ยวคุณย่าคุณยาย
ค่ะ
นะเสียบักกระแลง
อย่ามากระแรง
ตามมีเราปะเจ
ตำตำใส่บักกอกเบาเท่า
อ่าใส่ประกอบพี่น้อง
กอกสดเด้ตำซะก่อน
เมนูตำอีกแล้ว
แม่น
นะครับมือว่านแผงไหนเจมือว่านเนี่ย
ติดธุระ
เจลอตเตอรี่แล้วติดธุระทำชมมือว่านนะครับ
ติดธุระแหม่เบาเท่า
ติดธุระได้ทำชมเด้อนะครับเมนูตำส้มตำนะครับ
บ้านไม่ได้กินตำเลยเห็นบ่เห็นบ่าวเฒ่าซื้อมา
อ่ามือว่านซื้อบักฮุงมาอยู่พี่น้องกับป่าป่ากระแสอยู่ในตู้อยู่เจ
มื้อนี้กินส้มตำเฮา
อ่าไม่ได้ส้มตำพี่น้องนะครับเมนูหลักนะครับเมนูหลักนะอุ้ย
ตำหลาย
กลับมาก็ได้เสียงเสียงคกเสียงสากแล้วดอกหมอฟดยังไงเจ๊
เอาสิได้เอาอันฟักอีตู้ใส่ละตัว
อ่าปวดพี่น้องอยู่หมอกับฟดอ๊อกอ๊อกอ๊อกเมนูอ่า
จางคั่วก่อนอือหือ
เพื่อนพี่น้องขาดบ่ได้นะครับแนวแสบผงแสบผงนัวนะครับเอา
อืมบ้าเหรอ สิว่าหนึ่งทุกฟัง
ใส่ลงไปเจ๊
มึงเจ้าสิแซ่บบักกอก
สีแสบประกอบกระแสบสุดที่อะไรเจ๊ตามย้ำไหนแสบตลอด
บ่บ่บ่ อันนี้บักกอกสด
อ่า
อ่าบ้านเราสิว่าเจ้
อืมคือแสบแต่เจ๊
ยอด แมน
อ่าพี่น้องเมนูส้มตำนะครับตำส้มตำ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วอากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้องนะครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมพี่น้องนะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม
ไล่ออก
คืนวันที่นะครับคืนวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องนะครับอยู่ขั้วหมลงปงเปงขั้วบ้านเจลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อนะครับบ่พ่อเจเมื่อวานนะครับเจบอยู่
เสียงโคกบดัง
อ่าเมื่อวานบ่ได้ยินเสียงคกเสียงสากเมื่อวานเจเพิ่นติดธุระนะครับท่านผู้ชม
อันนี้ก็สุกแล้ว
สุกแล้วป่ะ
อ่า
จะหมอฟดอ๊อกอ๊อกอ๊อกที่แกงยังสำหรับเจ
แกงน้อยไม่สม
อ่าแกงน้ำไม่สม
มันตับ
อ่าแกงไก่บ้านบ่
นี่เรากินสองคนนะ
แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง
ค่ะ
นะครับแกงไก่บ้าน
แวบ ใส่
เพราะว่ามื้อนี้แวะตลาดเจเพิ่นว่าบ่ต้องซื้อกับข้าวหยังมาเด้อเพราะว่าเพิ่นว่าไก่เพิ่นแช่ตู้ไว้หลายมื้อแล้ว
ได้กินนี่แหละ แม่มันหลายมือมันสิบ่แซ่บ
<laughs> ลาบ้าวเฒ่าเมื่อวานปลาก็ยังเหลือพี่น้องเมื่อวานตะวินเพิ่นต้มอยู่ที่แรกว่าจะเอามาหนึ่งนะเมื่อวานตะวินเพิ่นต้ม
เย่เป็นบ่อยู่
อ่าต้มบ่หมดบ่าวเฒ่าก็เลยว่าเอาไว้เอาไว้ถ้าทอด
สุกแล้วนี่
แต่ว่าเจแล้วว่าบ่ได้ทอดดอกมีไก่
แมน
อ่ามื้อนี้มีไก่
มีไก่มีไก่อุ้ยแซ่บ
เพราะว่าเจว่าไก่แช่ตู้ไว้หลายมื้อแล้วไก่บ้าน
แซ่บนี่เบ้าทับแป๊บ
แกงใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง
อือ
ปาดตำมะกุง
นี่
กับแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
ที่ทอดปลาด้วยนะจ๊ะ
ควร เบิ่งตับพี่น้องตับไก่บ้าน
แมน
โอ้ตับตับไก่หอมหอมพี่น้องพี่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
ค่ะ
หน่อไม้ส้มนี่ครับ
ใช่อัน
อ่าพอเมืองลาวเพิ่นฝากมาให้
ของพ่อแม่ล่านี่อันนี้
แล้วก็ของมียายอ้วนเพิ่นก็อ่าของยายอ้วนพี่สาวเพิ่นก็มาให้พร้อมพี่น้อง
ของยา เมียน
แบบหน่อไม้ส้ม
โอ้ยมันนี่ห่อนเบาเท่า
อากาศร้อนพี่น้องเบิ่งเจในเงี้ยแต่ว่าสีปากจืดเจคันสีปากปุ๊บมาหนาเจจะสว่างกว่านี้
บ่แมนมันห่อน
อากาศร้อนป่ะเจ
ยันมันเยิ้ม
อย่ามันเยิ้ม อ
แมน
ื
อันแม่หมูว่าสิยันเป็นแมงมันก็เลยยันมันเป็นมันเยิ้ม
ม อ่า ยันท่าแปลกอ่าถ้าปากแดงไรยันไม่หมูวับปากแดงขึ้นแมงมัน
แมนเจ๊ก็เลยว่ามันเยิ้มฮะ
โอ้ยเจ คอมเมนต์นี่ไม่ได้ เอฟ ซี ชมเด้อเขาจะว่าเอาลูกนี่เพราะว่านาเจใสขึ้นเขาว่านานาเจใสล่ะกะ
อ่า อืม
คือหนาอ่อนเด็กเอฟ
แน่
ซี มาหนาเจอ่อนนุ่ง
โอ้
เอาอีหลีเจคอมเมนต์มิตรภูชม
ที่จริงว่าสิเติมมันมันฮ้อนแห้งเบาเท่าสงสัยสิเยิ้มเบาดูว่าบัดนี้เห็นบ่นี่เหี้ยแตกออกนี่
เออ พี่น้องลืมมาบอกว่าให้เติมก่อนธรรมดาต้องเจ เติมก่อนสนักมัน
<laughs> หลังจะเติมก่อน
<laughs> อาท่านผู้ชมนะครับ
นั่น
คืนนี้นะพี่น้องเด้อนะครับคืนนี้จะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ มารับชมนะครับผมมารับชมนะครับผม พ่อจ่อยอุดรนะครับล่างอย่างเดียวนะครับชุดล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับงวดวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดล่างอย่างเดียวพ่อจ่อยเพิ่นให้ตองวดแล้วท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นให้มาตองวดแล้วนะครับเป็นชุดเน้น ชุดบนล่าง
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าโค้งสุดท้ายล่างอย่างเดียวนะครับงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับว่าเพราะว่า เพิ่นจะเน้นมาให้เลย
อ๋อล่างอย่างเดียว
อ่าเอาจะไปชมไปฟังน้ำกันได้พี่น้องเด้อพ่อจ่อยอุดรชุดล่างอย่างเดียวนะครับสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพิ่นมาหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับโค้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คุณนะเมนูมันนี่พี่น้อง
เสร็จแล้วเรียบร้อยข้าวก็ร้อนร้อน
คุณนะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวนี่เม็ดงามๆ
งามเนาะ
อืมข้าวเหนียวซื้อ ซื้อเอาพี่น้อง <laughs> เพราะ
การเก็บกากดำนะ
เขาข้าวเหนียวเจมันจะมีเม็ดเม็ดดำๆ
แข็ง อ้อค่ะหัก
ข้าวหวาน อันนี้ไปซื้ออยู่ไอ้ซื้อมาเป็นกระสอบท่านผู้ชมอาจจะไปฟังไปชมกันนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่สิบสอง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชมพ่อจ่อยอุดรนะครับ โค้งสุดท้ายพี่น้อง ชุดล่างอย่างเดียวนะครับอ่าพ่อให้ต้องงวดแล้วท่านผู้ชมนะเป็นชุดบนล่าง นะครับเพราะว่าชุดน่ะมันเข่างวดก้อนเข่าหกสามตรงๆนะครับพอเป็นไฮเลยให้ตรงงวดให้มาแล้ว นะครับเพื่อ เอฟ ซี ได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เป็นชุดชุดบนล่างอ่า โค้งสุดท้ายจะเป็นชุดล่างอย่างเดียวพี่น้อง นะครับเวลาตอนนี้นะครับจะสามทุ่มแล้วท่านผู้ชม นะครับคลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเพราะว่า อ่า คืนนี้มันดึกแล้วนะพี่น้องเนาะอ่า เอามาฟังมาชมกันพี่น้องงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับบ่าวเฒ่า
ครับสวัสดีพ่อจ่อยอุดรนะครับกินข้าวแล้วบ่พ่อ
กินแล้ว
แอบได้ยังกินแรงนะพ่อเนาะ
มื้อนี้บ่แม่นหนึ่งกบบ่บ่าวเฒ่า
บุ้ยหนึ่งกบใหญ่กบหน้าบ่พ่อ กบหน้าบ่พ่อ
กบหน้า
เนาะ
ซื้อนะบ่าวเฒ่า
<laughs> เออ
บ่ได้ไปหาจักเที่ยดอกมีแต่ซื้อกิน
จำ จำแจวนะพ่อเนาะขาโตครับง่ายๆสละหนึ่งกบพี่น้อง
แม่น
แอบ
หนึ่งใส่ดอกแค่แซ่บอยู่เด้บ่าวเฒ่า
อืม ครับพ่อ สุดเท่านั้นแล้วพ่อแอบ บ้านเขาก็กิน แกงไก่เส้นน้องไม่ส่งพี่น้องแกงไก่บ้านเจลอตเตอรี่แล้วแกง ขึ้นอยากแซ่บอยู่เออ นะครับกับตับบักฮุงพ่ออืม
ครับ
ฝนตกบ่พ่อทั้งอุดร
บ่ตกสองสามมื้อแล้วเด้บ่าวเฒ่า
อ่า นะครับคือกันละพ่อเนาะก็ยุคติดกันพี่น้องบ้านเบาเท่ากับกับ
สองสามมื้อนี่ล่ะบ่บ่ตกอ่ะ
อ่าก็ติดกันกับทั้งอุดรติดกันบ่ไกลกันจากบ้านพ่อนะพี่น้อง
อืมก็บ่ไกลกันดอก
อ่า พ่อบอกไปหาอยู่ท่านผู้ชม เออแต่ว่าบ่ได้ไปหาเพิ่น <laughs> เบ้าเท่ากับไปดูอยู่แต่ว่าบ่ได้แวะไปทั้งหาพ่อเพิ่น ชุดล่างอย่างเดียวนะพ่อเนาะโค้งสุดท้าย
แม่นบ่าวเฒ่าโค้งสุดท้ายเอาสุดล่างอย่างเดียวเลย
ล่างอย่างเดียวเออมั่นใจบ่พองวดเนี่ย
โอ้ยมั่นใจอยู่เด้บ่าวเฒ่า
อ่า เดี๋ยวบ่าวเท่าจะสรุปให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อชุดที่พ่อเพิ่นให้ต่องวดนะครับชุดที่พ่อให้ให้ต่องวด ที่พ่อให้ต่องวดเป็นบนล่างมันบ่พ่อ
แม่นบ่าวเฒ่า
อ่าเดี๋ยวจะสรุปให้น้ำ อ่าคืนนี้นะครับพ่อเพิ่นมาชุดล่างอย่างเดียวอ่า พ่อจ่อยอุดร นะครับสิบหกกันยายนหกแปดเอาเลยครับพ่อ
สิบล่างนี่พอได้สองกับศูนย์แล้วบ่าวเฒ่ามัน
สิบล่าง สองกับศูนย์บอกว่า
แม่น
โอ้ตรงศูนย์นี่ตรงกันกับชุดที่พ่อให้ตองวัดเลยอ่าสิบล่าง ศูนย์กับสอง
ครับผม
ครับ นะครับพ่อต่อ
เลขติดที่สิมีห้ากับหกเด้อบ่าวเฒ่า
ห้ากับหกนี่เป็นหน่วยบอกว่า
แม่นหลักหน่วย
หน่วยล่างห้ากับหก
ครับผม
อ่าหน่วยล่างห้ากับหก จับคู่ครับพ่อ
จับคู่ถ้าสองมากก็จะเป็นสองห้ากับสองหก
ครับสองห้าสองหก
เอ่อศูนย์มากก็จะเป็นศูนย์ห้ากับศูนย์หก
ครับศูนย์มากเป็นศูนย์ห้า กับศูนย์หกครับ
ครับ
อ่า จะได้อีกบ่พ่อ
มีเลขกันอยู่ตัวหนึ่งสองสามบ่าวเฒ่า
อ่าถ้าถ้าห้ากับหกมามา สองหลักสิบก็จะไปสองสาม
ครับผม ครับผม
อ่ากันสองสาม นะครับคือตกกันพี่น้อง นะถ้าหน่วยหากับหกบ่หากับหกบ่มากก็จะเป็นสามมันบ่พ่อ
งานบ่าวเฒ่า
เน้นคู่ใดครับผม
ว่าเน้นหลักสองนี่บ่าวเฒ่า
ให้วงคู่ใดให้หาลอตเตอรี่ตัวใด
วงสองห้ากับสองหกนี่ละบ่าวเฒ่า
วงสองหากับสองหก
ครับผม
พ่อเพิ่นเน้นหลักสอง ถ้าศูนย์ก็คือศูนย์หาศูนย์หกให้เป็นตัวร่อง
ศูนย์ห้ากับศูนย์หกล่องไว้
ตัวกันคือสองสามด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ นะครับแต่ว่าชุดที่พอให้ต้องวันนี้จะเน้นบนมันบอกว่า
ครับผม
เน้นบนแต่ว่ากันล่าง เพราะว่างวดนั้นพ่อให้มาหกสาม ตรงๆมาล่างนะครับพ่อเพิ่นเลยให้เป็นชุดชุดบนล่างชุดบนกันล่างชุดที่พ่อเพิ่นให้ต่องวดได้อพี่น้องเด้ออ่า เดี๋ยวบ่าวเราจะสรุปให้นำนะครับชุดนี้เป็นชุดล่างตรงๆมันบอกว่า
แม่นบ่าวเฒ่า
อ่าล่างตรงๆ อ่า หลักสิบนี่เน้นที่สองบอกว่าสิบล่างเนี่ย
แม่นหลักหลักสิบนี่เน้นหลักที่สองเลย
เน้นที่สองเลย
เพราะว่าสองสองตัวนี้มันส้นกันหลายสูตรแม่บ่าวเฒ่า
ชนกันหลายสูตรอืมอืม พ่อก็เลยมั่นใจสองหลักสิบล่างสองมาล่าง แม่นบ่พ่อ
แม่นบ่าวเฒ่า
อ่า ลอตเตอรี่ได้ได้จักใบแล้วงวดนี้ได้ตัวใดไว้แล้ว
ไอ้สองห้ากับสองหกนี่
อ่า
ระยะละหกใบบ่บ่าวเฒ่า
พ่อเพิ่นได้สองหาสองหกอย่างแล้วหกใบแล้วลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
มันพอจะไปหาไว้อีกอยู่
อ่า นับงวดหกสามนี่พ่อเพิ่นได้ตั้งจักใบก็พ่อ
ได้เก้าใบ
งวดที่ออกหกสามพี่น้องงวดก่อนบ่เป็นงวดที่ผ่านมาเด้งวดหกสามนะพ่อเพิ่นได้เก้าใบ
ที่ซื้อที่ซื้อหกสามบ่ได้หวังเกี่ยวเลขท้ายสองตัวได้บ่าวเฒ่า
ว่าจะเอารางวัลใหญ่ติว่า
พอหวังวันวันใหญ่ไปเนี่ย
เอออ้าวก็ยังดีงวดนี้พ่อเพิ่นได้
ก็ยังดีก็ยังดีอยู่
อ่างวดนี้พ่อเพิ่นได้สองหากับสองหกแล้วลอตเตอรี่ย่างละหกใบแต่ว่าพ่อเพิ่นจะไปหาเพิ่มอีกเอามามาเบิ่งมาชมกันพี่น้อง ท่านผู้ชมพ่อจ่อยอุดร นะสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้ท่านผู้ชมเด้อ นะเป็นแนวทางพี่น้องถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับบ่มักบ่ชอบคือบ่าวถาว่าเบิ่งซื่อๆนี่แหละท่านผู้ชมนะครับเบิ่งไว้ว่าจะมาของเพิ่นบ่ นะพอเพิ่นก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้ได้ย่างละหกใบแล้วล่ะนะครับ ชุดล่างอย่างเดียวนะพ่อจ่อยอุดรสิบล่างสองกับศูนย์เด่นที่สองหลักหน่วยล่างห้ากับหก นะพอเพิ่นจับคู่ให้สองห้าสองหกตัวเน้น นะพอมาหาลอตเตอรี่ไว้เลยพอเพิ่นไว้ได้ไว้ย่างละหกใบแล้วจะหาเพิ่มอีกอยู่อยู่เป็นบ่พ่อ
แม่นบ่าวเฒ่าว่าเดียวให้มันได้สิบใบ
อ่าพอเพิ่นไว้จะหาเพิ่มให้มันได้จะย่างละสิบใบ นะครับศูนย์ห้าศูนย์หกตัวรองตัวกันพี่น้อง ถ้าหลักหน่วยหากับหกบ่มากก็จะเป็นสาม นะครับตัวกันคือสองสามนะครับตัวกัน ถ้าผู้ใดมักตัวร่องศูนย์ห้ากับศูนย์หกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตัวเน้นพอคือสองห้ากับสองหก นะครับพอเพิ่นได้ลอตเตอรี่ย่างละหกใบแล้วจะหาให้ได้ย่างละสิบใบพอเพิ่นว่า นะครับอ่าแล้วก็บ่าวเฒ่าย้ำให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับชุดที่พ่อจ่อยอุดรให้ต่องวด นะครับงวดนั้นนะครับสูตรนี้พ่อเพิ่นได้หกสามตรงๆได้ลอตเตอรี่เก้าใบงวดที่ออกหกสามงวดก่อน นะครับงวดที่ผ่านมาบ่เข้ามาแต่เล็กเด่นเล็กวิ่งอ่าท่านผู้ชม นะครับชุดนี้พ่อเพิ่นให้ต้องงวด อ่าชุดที่ให้ต้องงวดทำช่วงสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขเด่นเลขวิ่งเก้ากับศูนย์ นะครับหลักเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสามหลักศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์สามเน้นที่ศูนย์ด้วยกันพี่น้อง เด่นที่ศูนย์ตรงกันที่ศูนย์ นะครับพ่อเพิ่นเน้นให้เก้าศูนย์กับศูนย์สอง นะครับตัวร่องเก้าสามกับศูนย์สามหาสี่คู่นี่ไว้ก็ได้พี่น้องเก้าศูนย์ ศูนย์สอง สองห้า สองหกนะพ่อเนาะ
แม่นบ่าวเฒ่า
อ่า อันนี้อันนี้คนละสูตรกันมันบ่พ่อ
คนละสูตรบ่าวเฒ่าสูตรล่างเฉพาะตัวนี้
สูตรนี้จะจะ สูตรนี้จะเน้นบนกันล่างมันบ่พ่อเก้ากับศูนย์นี่
ครับผม
อ่าสูตรนี้จะเน้นบนกันล่างพี่น้องเพราะว่า งวดนั้นมันมาหกสามพอเป็นกระไรนี่แหละแต่มาล่างนะครับสูตรนี้หกสามมาล่างตรงๆแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม ชุดล่างมักสองคู่นี่บ่พ่อ
แม่นบ่าวเฒ่า
อ่า สองห้ากับสองหก
แม่น
อ่า
ศูนย์ห้ากับศูนย์หกกะบ่เป็นตาทิมลองไว้จักหน่อยอยู่
สอง ศูนย์ห้ากับศูนย์หกศูนย์หกกับติดไว้แน่มันบ่พ่อ
ครับ
<coughs> หรือผู้ใดมักตัวกันสองสามเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ
สองสามรู้สึกสิหายากอยู่เด้อบ่าวเฒ่า
<laughs> เออสองสาม
พอไปหาได้ได้ใบเดียวไหม
อ่าสองสามจะหายากได้อพี่น้องเด้อ นะครับมันตรงเป็นเลขดังไปแล้วพี่น้อง
มันเป็นตรงกับเลขดังเขาเจ้า
อ่า นะครับแต่ว่าพี่น้องนะครับสองหาสองหกเปล่านะหาลอตเตอรี่ไว้เลข นะครับศูนย์ห้าศูนย์หกตัวร่องกับเยถิ่มเนาะพอเนาะ
ครับผม
อ่า เอานะครับบ่าวเฒ่าจะรบกวนพ่อจอยสำเร็จแล้วครับพ่อ
ครับผม
บ่าวเฒ่าขอบคุณพ่อจอยครับ
ครับ
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงพ่า เอฟ ซี เฮงๆเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
ครับขอบคุณครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ้าวท่านผู้ชมนะครับ พ่อจ่อยอุดร นะบ่าวเฒ่าขอบคุณพ่อจ่อยอุดรท่านผู้ชมขอบคุณทุกเส้นทุกอาจารย์ทุกปูนะครับที่เป็นให้แนวทางมาได้พี่น้องเด้อนะครับเลขคำนวณแน่เลขถูกเลขฝันท่านผู้ชมนะเป็นแนวทางถ้ามักถ้าเขาชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม บ่มักบ่ชอบคือบ่เฒ่าว่าเบิ่งไว้ซื่อๆนะครับอืม งวดเขาก็มีนะครับงวดบ่เขาก็มี นะครับทุกเส้นทุกอาจารย์เพิ่นก็อยากให้ถูกพุ่นนะพี่น้อง นะครับแต่ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับท่านผู้ชม อ่า ถ้ามักถ้าชอบจะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผมบ่าวเฒ่าขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาอาสุขุสุคนขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่และกะทุกทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืนให้โชคให้มานให้เฮงๆให้ร่ำให้รวยพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ